ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวสอนรามนี่ด้วยเหรอแบงค์
สวัสดีครับ ขอขอบคุณพี่เป้าสายันสัญญา
ขอบคุณมากครับ
มาส่งด้วยขอบคุณพี่เป้ามากครับ ตาเยิ้มๆนะพี่เป้านะ
ไหน
พี่เป้า
ไม่ใช่
มีหายกระตู่ด้วย
หูกระต่าย
ขอบคุณครับคุณแม่ที่มอบรางวัล
นี่ครับ
ที่รอให้สอนรามรำเสร็จแล้วค่อยให้รางวัลนะครับ ขอบคุณมากฮะ สำหรับวันพรุ่งนี้ครับผม
ไม่ว่า
กลางวันครับ
ทำไม
พรุ่งนี้มีกลางวันด้วย
ขอบคุณครับ
ครับ
กลางวันที่ไหน
ก็อ้าวแล้วพรุ่งนี้ไม่มีกลางวันไง
ฮะ
ก็มีทุกวันนะกลางวัน บ้าจริงๆเลย
พี่ก็ไม่ได้ขวางนะ ให้มันหล่นรักไง
แล้วก็อย่าลืมวันที่ 18 ด้วยนะครับผมที่ลาดพร้าว 101
ครับ
ไอ้ ที่ อะไรนะ
ถ่ายรายการ
ช่วยกันพูดมั่งดิวะ
นะครับ
รายการงานวัดเฟสติวัล
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ มีไปอ่านรายการกันคนละ
ใครว่างไปให้กำลังใจกันได้นะ
5 คน มีน้องบาสน้องเบลน้องแบงค์น้องบูแล้วก็คุณเต๋า ขอบคุณมากครับสำหรับเสียงกรี๊ดกราดที่หนาหูเลยทีเดียว
สวัสดีจ้าทุกคน
ไหว้หมาเหอะ
เฮ้ยลุงสมชายไหว้ลุงนะจะให้สมชายไปไหว้ใคร
หมายถึงว่าให้ไหว้มาเหอะ
อ๋อเป็นไงบ้างลุงฝีมือของสมชายเนี่ยดีขึ้นบ้างหรือเปล่า
ก็ดีดีแล้วดีแล้วนะพี่ก็แกล้งว่าไปงั้นแหละ
ครับลุง
เออ
แล้วมีอะไรลุงเนี่ยบอกสมชายได้เลยนะลุง
ได้ครับ
ลำหมาไม่แดก
น้ำลายกัดกัน
เฮ้ย ลุงไม่หล่น อยู่เฉยๆเลยนะ วันนี้สมศักดิ์มาจะมาคุยกับไอ้ชายไม่เกี่ยวกับลุงอยู่เฉยๆเฮ้ยสมชาย กูเห็นมึงซ้อมรำทุกวันเนี่ยกูอยากจะรู้ว่ามึงอ่ะมีฝีมือเก่งขึ้นมาบ้างหรือเปล่าวะ
สมศักดิ์ ทุกครั้งที่พี่เนี่ยฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวน พี่ก็ไม่เคยคิดว่าพี่เนี่ยเก่งกว่าใครๆเขา พี่ก็ซ้อมทุกวันน้องมีเรื่องอะไร สงสัยอยากจะถามพี่ บอกพี่มาได้ พี่เนี่ยพร้อมที่จะให้คำปรึกษากับสมศักดิ์เสมอแต่ถ้าหากว่าสมศักดิ์
ทำไม
ตั้งใจจะลงมาหาเรื่องพี่แล้วก็พี่ว่าสมศักดิ์เนี่ยกลับขึ้นเรือนไปเถอะพี่ไม่อยากมีเรื่อง
เฮ้ย ไอ้สมชาย นี่กูลงมาหามึงดีๆมึงไล่กูอย่างนั้นเลยไอ้สมชาย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
จาก
เฮ้ย
โอนไทยครับ
อย่านะ
เข้า
สมชายขอร้อง
บอกแล้วไงไม่เกี่ยวอ่ะ
ลุงไม่เป็นไร
บอกแล้วไง
อย่าเลยลุงนอน
ไม่เกี่ยว
อย่าเลย ลุงนอน
อย่า
อย่าเลยลุง อย่าเลยลุง
อย่า
อย่าเลย
อย่าปล่อย
กูก็หลงกลัวไปเนี่ย
โอ้โห ปลาแม่นมาก
เขาเก็บแล้ว นี่ไงปลาทีเดียวรัวๆเลย
มันดังโป๊ะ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 ขา
สมศักดิ์
สุดยอด
น้องต่อยพี่ไปแล้ว พอใจหรือยังน้องกลับขึ้นเรือนไปเถอะพอมีเรื่องทีไร พ่อกับแม่ก็มาตีพี่ทุกครั้ง กลับไปเถอะพี่ขอร้อง
ไอ้สมชาย
พี่ไม่อยากมีเรื่อง
มึงฟังกูให้ดีนะเว้ย
กลับไปเถอะ
วันนี้ที่กูมาหามึงมึงไม่อยากมีเรื่องไม่เป็นไรแต่กูสมศักดิ์อยากมีเรื่องเว้ย ใช่ เฮ้ย เฮ้ยลุยลน ไม่เกี่ยว
สมชายอ่ะพี่เหนื่อยแล้วนะ
ลุงก็อยู่เฉยๆ
ทำไมไม่ได้ป้ายงงป้ายงานสักดังเลย
สมศักดิ์ ต่อยพี่ไปสองครั้งแล้วพอใจหรือยัง เลิกเล่นได้แล้ว พี่ไม่อยากมีเรื่อง
ก็ได้ ไอ้สมชายพอใจด้วย กูกลับขึ้นเรือนใหญ่ก็ได้
กลับขึ้นเรือนไปเถอะ
แต่ก่อนที่กลับขออีกวัดหนึ่งนะเว้ย
สมศักดิ์
พี่ไม่ไหวแล้วนะเว้ย
เฮ้ย ไหนๆก็มาแล้วอยากมีเรื่องอ่ะ
ขอโทษพี่มาเดี๋ยวนี้ พี่ไม่อยากมีเรื่องสมศักดิ์
ไปไหนก็ไปไป
เฮ้ยไอ้สมชายมึงอย่าช้า
กลับไป
รีบโดดเข้ามาสู้กัน เฮ้ยกูเด็กหน้ากากันเรามา อวดกันความเก่ง เฮ้ยมึงมาเล่นกับตัวโกงมึงรอดตายโหง มึงเห็น
สมศักดิ์
ไป
พี่บอกว่าพี่ไม่อยากมีเรื่องเลยเนาะ
ชอบสร้างแต่ปัญหาว่ามึงอะฮะ
ไม่เกี่ยวไอ้ลุยลน
ร้องบอกสมศักดิ์จงพัก ก่อนอย่าใจร้อนน้องรัก ที่ไม่ได้กำหนดเรื่องยศศักดิ์บอกน้องรักอย่าเร็ว
ไม่ใช่น้องเว้ย
พี่ สมชายไม่ใช่สัตว์ที่จะมากัดกันเอง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
วันนี้มือกู
ไอ้
มีเรื่องกันแน่
น้อง
อะไร
ฟังบ้างไหมเนี่ย
ก็ฟังอยู่เนี่ย
มึงมาหาเป็นเรื่องอ่ะแล้วพอเวลาพ่อเขาตีเนี่ยเขาก็มาว่ากัน
อะไรอ่ะ
นิสัยอ่ะไอ้หมาจริง คนอย่างมึงเนี่ยพี่พ่อเขาฟังมึงก็ฟังเขาบ้าง เออค่อยๆพูดค่อยๆจากันน้องเราป้าฟันกันนะบ้านเดียวกันนะทะเลาะกัน
สมศักดิ์
ไว้วะ
ขอโทษมาเดี๋ยวนี้พี่ไม่อยากมีเรื่อง
ไม่ขอโทษและกูไม่นับถือเป็นพี่กูด้วย
สมศักดิ์
ใจพี่กันเลยนะ มึงยังไม่เรื่องเลย เด็กสมัยนี้ไม่ใจร้อน จะตายนะ
หน้าไปแล้วแทกให้แม่หินก็แล้วครับ
สมศักดิ์เป็นอะไรหรือเปล่า
เลือด เลือด โอ้ย
ฮะ
เลือด
ไม่ค่อยแดงเลยเอาใหม่ เฮ้ยโอ้โหเลือดเฮ้ยเลือดเลยเฮ้ยเลือดเลย กูบอกแล้วอย่าเล่นโลหะมันจะเกิดโลหิต
ไม่ช่วยกูเลย
เฮ้ย
สมศักดิ์เป็นอะไรบ้างหรือเปล่าน้อยพี่ขอโทษนะพี่ไม่ได้ตั้งใจ
มึงทำหน้ากูแตก
พี่ไม่ได้ทำนะ
กูจะนำความเรื่องนี้ไปบอกกับพ่อกู
อย่าบอกพ่อเลยสมศักดิ์
ไอ้ลูกหลงพ่อ
เฮ้ย
สมศักดิ์
สน5317ครับช่วยขยับรถเลยครับ
เฝ้าวิตกอกตน เสียงจริงหนอเรียกไอ้ลูกเอ๋ยลงพ่อเอ๋ยมันทรมานเอ๋ยเจ้าเอ๋ยเอ๋ยจะไปถามเอ๋ยแม่ดูเอ๋ยให้รู้ความน้องประนามเอ๋ยเจ้าสมชายเอ๋ยอย่างไร กันเอ๋ยเจ้าเอ๋ย
ใช่ เองเอาเรื่องนี้ไปถามแม่ถ้าแม่ไม่จะบอกมาถามพี่เดี๋ยวพี่จะเป็นคนบอกเอง
ทำเพราะลูก พ่อ
มันหล่น ไม่